เรามา รู้จักกับ KeyMan Insurance นะครับ แผนความคุ้มครองบุคคลสำคัญของบริษัทนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและก็มีความจำเป็นมากๆนะครับสำหรับ เจ้าของกิจการหรือว่านักธุรกิจต่างๆที่นะครับ เป็นบุคคลสำคัญหรือว่าเป็นบุคคลที่ นะมีบทบาทสำคัญในการที่นำพาธุรกิจ นะหรือองค์กรนั้นๆ นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวนี้กันนะครับ สำหรับ เรื่องของการวางแผนประกันให้กับบุคคลสำคัญนั้น เราก็มี ที่ปรึกษานะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะด้านนี้โดยตรงนะครับก็คือผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตหรือว่า CPA นะครับก็ชื่อกุ๊กไก่นะครับซึ่งก็เป็น ที่ปรึกษาประจำทีมที่จะช่วยเหลือนะให้คำปรึกษาให้ข้อมูลที่สำคัญนะครับที่ตรงประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนภาษีนะครับหรือว่า KeyMan นั่นเองนะครับ ทำไมต้อง ประกันชีวิตบุคคลสำคัญของบริษัทล่ะครับ ก็เพราะว่าเพื่อเปลี่ยนการสูญเสีย บุคคลที่เป็นกำลังสำคัญในการวางแผนบริหารจัดการและดำเนินธุรกิจของท่าน อันเนื่องมาจากการที่ อาจจะตกเป็นบุคคลทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรหรือว่าสูญเสียความสามารถ นะในการทำงานจนไม่สามารถที่จะทำงานได้ หรืออาจจะจากไปก่อนวัยอันสมควร ก็เปลี่ยนมาเป็นให้เป็นสินไหมทดแทน เพื่อให้ธุรกิจนั้นก้าวต่อไปอย่างไม่สะดุด อีกทั้งค่าเบี้ยประกันที่ชำระเนี่ยนะครับสามารถนำไปบันทึกค่าใช้จ่ายของบริษัทได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยแผนความคุ้มครองบุคลากรสำคัญขององค์กรนะครับหรือว่า KeyMan นั่นเองนะครับอันนี้แหละครับเบี้ยประกันไม่สูญหายไม่สูญเปล่านะครับ ผลประโยชน์จากค่าสินไหมทดแทนล่ะครับ สามารถที่จะ นำไปจ้างบริษัทจัดหางานให้หาบุคคลที่เหมาะสมมาทดแทนได้ นะครับ หรือเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการว่าจ้างหรือฝึกอบรมบุคลากรที่จะมาทดแทนนะครับ บรรเทาภาระการเงินในระหว่างจัดหาบุคลากรมาทดแทน มอบให้ทายาท เพื่อตอบแทนความดีในการทำงานด้วยความทุ่มเทนะครับทายาทก็ได้แก่บิดามารดาพี่น้องที่เป็นสายเลือดเดียวกันกับคู่สมรสนะครับ นี่ก็คือหมายความว่าถ้า KeyMan ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของบริษัทเนี่ยนะครับ นะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างน้อยๆธุรกิจที่เขาสร้างมาตลอดนะครับ หลายปีเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ลูกๆก็สามารถที่จะทำนะกิจการนี้สานต่อตามเจตนารมณ์ของ ผู้ก่อตั้งได้นะครับ เปลี่ยนเบี้ยประกันให้เป็นรายจ่ายนะครับ นะเปลี่ยนเบี้ยประกันภัยให้เป็นรายจ่าย บริหารผลกำไรให้เพิ่มค่า จ่ายเป็นสวัสดิการดีๆที่ให้ความคุ้มครองสูงกับบุคคลระดับ VIP ของบริษัทบุคคลระดับ VIP ของบริษัทได้แก่ใครบ้างล่ะครับ ก็อย่างเช่นประธานบริษัท กรรมการผู้บริหารระดับสูงผู้บริหารนะ หรือเจ้าหน้าที่นะ หลักที่ด้านการขายการตลาด ผู้จัดการที่มีความรับผิดชอบโครงการหลักของบริษัทเจ้าหน้าที่ผู้มีเขาเรียกว่าทักษะพิเศษ นะหรือเฉพาะทาง นะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกที่เหนือชั้นเลยล่ะครับ นะ ก็หมายความว่าค่าเบี้ยประกันที่จ่ายเนี่ยบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ 100% เลยครับ ประเด็นสำคัญคือถูกต้องตามประมวลรัษฎากรมีกฎหมายรับรองเรียบร้อย ผลตอบแทนจากกรมธรรม์ได้รับการยกเว้นภาษี ภาษีบุคคลธรรมดาสามารถให้นิติบุคคลจ่ายแทนได้ครับ ใบเสร็จค่าเบี้ยประกันนำไปหักลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาได้ด้วยครับ นี่แหละครับเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นความคุ้มครองทำยังไงครับ ด้วยแบบประกันที่หลากหลาย สามารถเลือกความคุ้มครองได้ตามความต้องการของธุรกิจนะครับ พร้อมผลตอบแทนที่แน่นอนการันตีนะครับ อย่างเช่น แบบเฉพาะกาลเนี่ยก็จ่ายเบี้ยน้อยนะครับแต่ความคุ้มครองสูงเหมาะสำหรับคนที่มีภาระต่างๆนะในกิจการนั้นๆนะครับ แบบตลอดชีพก็คุ้มครองสูงตลอดชีวิตเลยล่ะครับ แต่ประเด็นสำคัญถ้า 99/20 เนี่ยนะในปีที่ 20 มูลค่าคุ้มทุนเรียบร้อยนะครับ แบบออมทรัพย์ระยะสั้นผลตอบแทนสูงนะครับ นะหรือแบบเกษียณอายุเนี่ยมีเงินใช้ยามเกษียณก็สามารถที่จะวางแผนได้นะคุ้มครองทรัพยากรบุคคลสำคัญของบริษัท คุ้มครองผู้บริหารกรรมการของบริษัทหรือหุ้นส่วนผู้จัดการ คุ้มครองความเสี่ยงในการสูญเสียธุรกิจในฐานะเจ้าของกิจการ บริษัทหรือหุ้นส่วนในที่นี้หมายถึงหุ้นส่วนจำกัดหรือบริษัทจำกัดซึ่งจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผู้ที่ชำระเบี้ยประกันคือต้องชำระโดยนิติบุคคลเท่านั้นนะครับ วงเงินประกันที่เหมาะสมยังไงล่ะครับก็ขึ้นอยู่กับผลตอบแทนประจำปีมูลค่าของธุรกิจหรือรายได้ประจำปีของบุคคลสำคัญนั้นๆนะครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของบริษัทนะว่านะเป็นยังไงที่เหมาะสมนะ สำหรับเอกสารเบื้องต้นสำหรับประกอบการพิจารณารับประกันก็คือหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วน รายงานการประชุมของผู้ถือหุ้นซึ่งอนุมัติการทำประกันชีวิต โดยให้ระบุชื่อและตำแหน่งของผู้เอาประกันจำนวนเงินเอาประกันของบุคคลที่ต้องการให้ทำประกันชีวิตและข้อความที่ระบุว่า บริษัทเป็นผู้ชำระเบี้ยประกันและระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ด้วยนะครับ สำเนางบกำไรขาดทุนงบดุลนะที่รับรองโดยผู้ตรวจสอบบัญชีในรอบ3ปีที่ผ่านมานะครับ และก็ใบสมัครทำประกันภัยนะครับลงนามโดยผู้มีอำนาจของบริษัท สำเนาบัตรประชาชนของผู้ออกประกัน ผลการตรวจสุขภาพตามกฎเกณฑ์ในการพิจารณารับประกันของบริษัท นะแบบสอบถามวงเงินสูงกรณีที่จำนวนองค์ประกัน10ล้านขึ้นไป หลักฐานการเงินอื่นๆเช่นหนังสือจดทะเบียนบริษัทบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นสำเนาบัญชีเงินฝากสำเนาบัญชีกระแสรายวัน เอกสารแสดง กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินหรือหลักฐานการกู้ยืมกับสถาบันการเงินแล้วแต่กรณีนะครับ ตัวหนึ่งก็อย่างเช่นสัญญาโอนผลประโยชน์เด็ดขาดหลักฐานการเสียภาษีสำเนาใบสั่งซื้อแล้วแต่กรณีนะครับ อันนี้นะครับ และก็นี่ก็คือเป็นข้อหารือนะครับของภาษีอากรโดยกรมสรรพากรนะครับเราสามารถที่จะสแกนครับ อย่างเช่นนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะครับอย่างเช่นภาษีเงินได้นิติบุคคลกรณีที่บริษัทจ่ายเบี้ยประกันให้กรรมการผู้จัดการนะว่ารายละเอียดเป็นยังไงก็สามารถเข้าไปใน QR code นี้ได้ภาษีนิติบุคคลกรณีบริษัทจ่ายเบี้ยประกันให้แก่กรรมการผู้จัดการนะครับนะก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับใน ข้อหารือของกรมสรรพากรนะครับนี่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและภาษีเงินได้นิติบุคคลกรณีการจ่ายเบี้ยประกันชีวิตก็สามารถเข้าไปดูได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลของ กรมสรรพากรข้อหารือต่างๆซึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสรรพากรได้เลยนะครับ สำหรับ Rabbit Life เนี่ยนะครับมากกว่า 21 ปีของเส้นทางสู่การเป็น Rabbit Life เริ่มก่อตั้งเนี่ยในนามของ A-Life นะครับเมื่อ 16 มิถุนายน 1997 นะครับ 2540 นะครับ โดยบริษัทชื่อว่า Advanced Assurance จำกัด และหลังจากนั้นแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Wealth Management ก็คือเป็นบริษัทประกันรายแรก ๆ ที่นำเสนอผลิตภัณฑ์บริหารความมั่งคั่งให้กับลูกค้านะครับในเนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขยายสู่ช่องทางของ telemarketing ในปี 2007 แล้วก็ทำออนไลน์นะครับในปี 2021 แล้วก็ในปีนี้นะครับที่ท่านประธานบริษัทคุณคีรีกัญจนาภาสได้มาซื้อหุ้นบริษัท A-Life นะครับ 75% และเข้านะเปลี่ยน rebrand มาเป็น Rabbit Life ก็ประมาณ 27 ปีแล้วครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คืออัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุนนะครับที่ดำรงตามกฎหมายนะครับ แน่นอนครับทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วก็ประมาณ 3,000 ล้านบาทนะครับแต่ตัวหนึ่งที่เรียกว่า CAR ratio ก็คือในไตรมาสที่2เนี่ยนะครับเรามี 313% ครับนะก็คือ 3,000 กว่าล้าน 3,000 กว่าล้านเนี่ยมันมากหรือน้อยอะครับก็ต้องเทียบบริษัทอันดับหนึ่งก็คือ AIA ก็มี 335% เราก็มี 313% เช่นเดียวกันนะครับ แล้วธุรกิจในกลุ่มของ BTS นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นพวกรถไฟฟ้าสายสีต่างๆนะครับอันนี้นะครับก็ เรือเจ้าพระยานะครับหรือว่า มอเตอร์เวย์นะหรือสนามบินอุตภเปาตอนนี้ก็เป็น พาณิชย์เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ในกลุ่ม BTS เช่นเดียวกันนะและเป็นธุรกิจที่โฆษณา Plan B หรือ VGI นะครับ Rabbit Card Curry นะ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นธุรกิจในกลุ่มของ BTS Group นะครับหรือในส่วนของ Property อย่างเช่นโรงแรมในเครือยูนะครับหรืออิตตินหรือว่าพวก J-Mart Singer นะเนี่ยก็แบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันดีทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยลงทุนในประเทศไทยทั้งหมดนะครับนี่ก็คือ บอกว่ามั่นคงหรือไม่มั่นคงไม่รู้นะครับในกลุ่ม BTS รัฐบาลเป็นหนี้แล้วกันนะครับนะนี่ก็เพิ่งทยอยจ่ายกันมานะครับข่าวออกไป ทั่วเลยนะครับโอเค วิสัยทัศน์ของบริษัทนะซึ่งเป็น ที่ ก็เรียกว่าดีมากๆนะครับก็คือคิดแตกต่างเรามาหลังเนี่ยคือต้องมีความแตกต่างเพื่อยกระดับชีวิตด้วยประกันชีวิตที่ตอบโจทย์และเข้าใจง่ายครับแบบประกันแต่ละแบบเนี่ยชื่อง่ายๆนะครับเช่นชื่อวางใจชื่อใจใจชื่อฮีโร่ชื่อใช่เลยและแบบแต่ละแบบนั้นล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างจากหลายๆที่นะครับการันตีผลตอบแทนลูกค้านั้นสูงมากๆเลยครับ นี่ก็คือเป็นข้อมูลนะครับนะของ KeyMan หรือประกันบุคคลสำคัญของบริษัทนะครับ ซึ่งถ้า เขาเรียกว่าท่านใดที่สนใจหรือต้องการคำปรึกษาเรายินดีที่จะให้ข้อมูลและให้คำปรึกษานะครับ แบบฟรีนะครับ แล้ว ตัดสินใจกันว่าตกลงทำแล้วมันได้ประโยชน์ยังไง และมีคุณค่ายังไงนะครับ